สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ RL Channel นะคะ วันนี้เราก็เจอกันอีกเช่นเดิมค่ะ จากก็จะมีลายน่ารักน่ารักนะคะ มาฝากเพื่อนๆค่ะ ทำไม่ยากนะคะ ลองทำดูนะคะ อุปกรณ์ในส่วนอื่นก็จะมีตังเหรียญค่ะ กรรไกร แหนบนะคะ ริบบิ้นค่ะ วันนี้เราจะใช้ริบบิ้นนะคะ 8 เส้นค่ะ 4 เส้นเป็นเกสรด้านในนะคะ วันนี้จะใช้2สีเนาะ ความยาวของเกสรด้านในอยู่ที่ 12 เซนติเมตรนะคะ จาก็จะเผื่อความยาวไว้นิดหน่อยนะคะ เพื่อนๆมาปรับลงได้นะคะ ริบบิ้นหลักนะคะ ความยาวอยู่ที่ 35 เซนติเมตรค่ะ ปลายริบบิ้นจะตัดออกมาเป็นปลายแหลมลักษณะนี้นะคะ เพื่อง่ายต่อการสอด เนี่ยค่ะ พร้อมไหมยังคะ พร้อมเราก็มาเริ่มกันเลยค่ะ เส้นที่1นะคะ นำขึ้นมา เส้นที่2ของเส้นที่1ไว้ค่ะ เส้นที่3ของเส้นที่2เส้นที่4สอดเข้าเป็นช่องด้านบนนะคะของเส้นที่1ในช่องของเส้นที่4นะคะ เราก็จะดึงเส้นที่3ขึ้นมาค่ะ ถ้าจะใส่เหรียญนะคะ ใส่ในขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะ ล็อกเหรียญนะคะ โดยการพับเส้นสั้นที่อยู่ด้านบนนะคะ พับวนไปตามเข็มนาฬิกานะคะ จนถึงเส้นสุดท้ายค่ะ เราก็จะนำมาสอดนะคะ ช่องด้านบนขวา นี่ค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราพลิกกลับมาค่ะ ทำการล็อกอีกหนึ่งครั้งนะคะ ไม่เข้าใจตรงจุดไหนนะคะ ของคลิปวิดีโอ กดหยุด stop ได้ค่ะ แล้วเข้าทวนดูใหม่อีกครั้งได้นะคะ เสร็จแล้วเราพลิกกลับมาค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็จะเริ่มต้นที่เส้นนี้นะคะ ม้วนไปด้านหลังแบบนี้ค่ะ โค้งมาให้เป็นเลข8ลักษณะนี้นะคะ เห็นไหมคะ และเราก็นำชายริบบิ้นนะคะ สอด เข้าช่องด้านข้างของฐานนะคะ ค่อยๆดึงค่ะ จับกลีบดอกไปด้วยเลยค่ะ ขั้นตอนนี้ เส้นที่2ทำเหมือนกันกับเส้นแรกที่เราทำนะคะ ขั้นตอนนี้เราก็จะมาดูกลีบดอกให้เสมอกันค่ะ หลังจากเราทำครบทั้ง4เส้นแล้วนะคะ ในขั้นตอนนี้เราจะนำ ริบบิ้นที่สำหรับมาทำเกสรด้านในนะคะ สอดเข้าไปใต้เส้นสีขาวนี่ค่ะ ใต้เส้นนี้เลยนะคะ จาจะใช้2สีนะคะ เกสรจาก็จะใช้2สีค่ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ จะใส่สีล้วนก็ได้ค่ะ สีเดียวก็ได้นะคะ เอาสีตามชอบเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มต้นที่ เส้นนี้นะคะ เริ่มต้นที่เส้นนี้ค่ะ เส้นสุดท้ายมันจะได้เป็นเส้นนี้นะ จะได้เป็นสีม่วงนะคะ 1 หยิบมาทั้ง2เส้นเลยค่ะ2 พับเส้นแรกไว้นะคะ ที่3ที่4ค่ะ พับทั้งหมด4เส้นแล้วนะคะ เราก็จะมาจับตรงกลางนี้นะคะ ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ด้านขวามือค่ะ ค่อยๆพันนะคะ โป้งซ้ายมือเราก็จะค่อยๆกดเกสรไปเบาๆนะคะ เราจะพันแค่1รอบแค่นั้นค่ะ แล้วเราก็จะปล่อยเส้นที่อยู่ด้านบนสุดค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะ เราจะสอดเข้ามาใต้ฐานตรงนี้นะคะ โค้งแบบลักษณะนี้นะคะ ปลายริบบิ้นโผล่ด้านล่างค่ะ ปล่อยสีขาวออกมาเลยค่ะ เส้นต่อไปเราก็จะทำเส้นสีขาวนี้นะคะ ปล่อยสีขาวออกมาค่ะ ปล่อยสีขาวออกมาแล้วก็ทำสีขาวนะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะดึงท้ายริบบิ้นค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ เราจะมาเริ่มต้นการทำเส้นสีขาวนี้นะคะ โค้งไปด้านหลังค่ะ แล้วสอดตามเส้นนี้มานะคะ เห็นไหมคะ สอดเข้าไปใต้ฐานนี้ค่ะ ริบบิ้นก็จะโผล่ด้านล่างค่ะ ตรงนี้นะคะ เราก็จะค่อยๆดึงเนาะ เส้นที่2ค่ะ เส้นที่3เส้นที่4ค่ะ ฐานริบบิ้นโผล่ด้านล่างตรงนี้นะคะ ขอโทษค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็ปรับกลีบดอกให้ดูเสมอกันนะคะ เสร็จแล้วเราพลิกกลับมาค่ะ สอดเก็บชายริบบิ้นนะคะ สอดเฉพาะเส้นที่อยู่ด้านบนก็ได้ค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่เข้ามาแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้จาด้วยนะคะ หรือว่ากดติดตามนั่นเองค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้จานะคะ ในการทำคลิปครั้งต่อไป ช่วยกันดันๆนะคะ ให้ผ่านเกณฑ์ YouTube ไวๆนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนค่ะ ว่าจะมีคลิปใหม่ๆแล้วคอยเพื่อนๆอยู่นะคะ จะขอขอบคุณนะคะ ทุกการติดตามรับชมค่ะ ถ้าคิดว่าผลงานของจามีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆ อย่าลืมแชร์ต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกัน EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ